ถึงไหน
แม่กอบวันนี้หลานสาวจะเล่นพิณ ส่งถึงแม่กอบนะ พูดบอกแม่กอบว่าไงลูก
อยากเล่นให้แม่กอบฟังค่ะ
อ้าวอ้าว
ยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
ไม่ยังไม่เห็นหน้าแม่อ่าอ่าเอาเลยลูกครับ ท่านผู้ชมครับ หลานสาวน้ำเมยพิณกตัญญู อยากฝากเพลงนี้ถึงแม่กอบครับยังไม่ได้เห็นหน้าแม่เลยว่างั้น วันนี้ แม่บุญช่วย น้ำเมยกำลังส่งเสียงพิณหาแม่กอบแห่งธัญสมุยท่านผู้ชมครับ